สวัสดีครับ สวัสดีกับคอบอลทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลนะก็จะมาแนะแนวทางบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคัดในนี้ทั้งหมด 2 คู่เลยนะผมก็เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกนะก็เปิดหัวไปที่คู่อาร์บีไลป์ซิกเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับอาร์บีไลป์ซิกนะครับผมถ้าบอกว่าในเรื่องมาตรฐานโดยรวมณปัจจุบันนี้เขาดีไหมก็ต้องบอกว่าดูดีอย่างมากนะผมโดยการที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว 7 นัด โดยการที่ชนะไป 6 นะผมเสมอนัดล่าสุดคือเสมอกับไบเยิร์นมิวนิกก็ถือว่าทำได้ดีอย่างมาก กับการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็เป็นการแพ้นัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็แพ้ให้กับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับผมก็แอบเหงาเหมือนกันนัดนั้นผมก็ไม่ได้ให้ไปด้วยนะผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องสถิติก่อนหน้านั้นทั้งในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือจะเป็นในบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาก็ทำได้ดีมาตลอดนะครับแต่มาดูในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันครับผมนัดล่าสุดเนี่ยเล่นใน เอทิฮัดสเตเดียมนะผมแมนเชสเตอร์ซิตี้กดไปถึง7-0แต่ว่าแมนซีเนี่ยไปเยือนเขาก็จบได้แค่เสมอ 1-1 นะครับผมแต่เอาง่ายๆคือครั้งล่าสุดที่ทางอาร์บีไลป์ซิกชนะได้ต้องย้อนกลับไปในปี 2021 เลยนะครับผมก็เล่นในบ้านอาร์บีไลป์ซิกนี่แหละที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับมาดูในเรื่องความพร้อมครับแมนซิตี้นะครับผมก็มีข่าวว่าจอห์นสโตนอาจจะหายกลับมาทันนะผมแต่ก็ต้องรอลุ้นอยู่นะครับผมว่าจะพร้อม 100% ไหมแต่ว่าเดบอยก็ยังไม่พร้อมนะส่วนทางอาร์บีไลป์ซิกนะผมก็จะขาดหลักๆก็เป็นทางดานี่โอโมนะผมติโมแวนเนอร์แล้วก็เป็นทางออบานที่ไม่พร้อมนะผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมครับก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะยังมีปัญหาในเรื่องเกมไปเยือนอย่างมากนะครับผมแต่ว่าถ้านัดไหนที่ว่าเป๊ปแพ้มาแล้วนะนัดต่อไปเป๊ปจะไม่ค่อยแพ้นะผมคือไม่แพ้ติดต่อกันนั่นเองนัดนี้ผมเลยมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้แน่นอนนะครับ1ประตูไม่น่ายากให้มองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้นะผมเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมก็วันนี้นิวคาสเซิลนะครับผมต้องมาเจอเกมยากของที่เจอกับทีมอย่างปารีสนะผมก็ต้องบอกว่าทีมเนี่ยในเรื่องชื่อชั้นนักเตะเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับผมปารีสเขามีดูโดดเด่นกว่าเยอะนะครับผมแต่นิวเนี่ยก็มีในเรื่องฟิลฟอร์มร้อนแรงนะผมสู้ไม่ถอยนะผมแล้วก็ฟอร์มโดยรวมของนิวเนี่ย4นัดหลังสุดตอนนี้ไม่แพ้ใครเลยนะผมโดยการที่ชนะทางเบรนท์ฟอร์ดนะผมเสมอเอซีมิลานนะครับผมชนะทางเชฟฟิลด์ไป 8-0 ชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยนะครับผม 1-0 แล้วก็นัดล่าสุดก็ชนะเบอร์ลี่ไป 2-0 กับการกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงครับก็3นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเหมือนกันก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้ชนะโอลิมปิกมาร์เซยนะผมแต่นัดล่าสุดไปเสมอกับเกลมองฟุตมาก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ที่ชอบแพ้ทีมเล็กนะครับเพราะแบบจบไม่ค่อยได้นะครับมาดูในเรื่องความพร้อมครับก็นิวคาสเซิลก็ขาดทางเอมิลคาร์ฟนะผมสเวนบ๊อบแมนนะโจวิลล็อกที่เหลือพร้อมหมดก็ขาดสเวนบ๊อบแมนไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักของทางนิวคาสเซิลเลยกับกันนะผมกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ขาดทางอาเซนซิโอนะครับผมแล้วก็คิมเมมเบ้นะครับที่เหลือก็พร้อมหมดก็ทั้งเอ็มบัปเป้ทั้งเดมเบเล่พร้อมหมดคือความน่ากลัวต้องบอกว่าปารีสดูดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องแฮนดิแคปที่เปิดมานะผมวันนี้นิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คด้วยเล่นในบ้านตัวเองก็ถือว่ามีพลังอย่างมากมีความน่ากลัวอย่างมากนะผมแมนซิตี้ยังบุกไปชนะได้แค่นัดเดียวเองนะครับผมด้วยสกอร์ 1-0 ด้วยแต่วันนี้ถามว่าปารีสดีกว่าไหมผมก็มองว่าปารีสมีความน่ากลัวกว่าแต่ถ้ามองว่านิวคาสเซิลจะชนะไหมผมมองว่ายากเกินไปหน่อยที่จะชนะปารีสในวันนี้นัดนี้ให้มองไปที่ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เลยนะครับวันนี้ก็ครับเป็นทั้งหมด2คู่นะครับใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผมนะครับและใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าลืมไปดูหน้าช่องได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ